เบิ่งความน่ารัก เจ้าเฮงครับ หึ มาเอากระดูกเร็วใส่ใส่กระดูกของเล่นเด้เร็วเร็วเร็ว นี่ เอาซื้อกระดูกมาให้เพิ่นพี่น้องให้เพิ่นได้ยำเอา ของเล่นใหม่เป็นไงลูก เอื้อน ไปแล้ว เบิ่งเพิ่นสิไปไสเด้อพี่น้องเพิ่นสิคาบไปไสเบิ่งเบิ่ง นอนเบิ่งแล้วบัดนี้ <laughs> บักหลาคือนอนเบิ่ง ใส่ใส่สิงทองเฮ็ดหยัง ใส่เบิ่งสิงทอง โอ้สิงทองก็กิน นั่นพี่น้องกระดูก มาให้เพิ่นยำเอากินกิน
Singtong? Ja. Jag får benen. Jag får benen.
อ่ะยำ เฮง
No, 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 no. Don't share it. That's Singtong's.
Yeah สิงทอง steal from เฮงเฮง over there ไหม
Oh.
อ่ะ That's สิงทอง
<laughs> Okay, I know.
Steal เฮงเฮงไหม
Oh. Sorry, I didn't see.
อืม อ่ะกินเร็วกิน
Hmm?
อ่ะ
Mm.
เอิ้นมาแล้วอ่อนเออพี่ละพี่น้อง นั่นแน่ฮะ ห่วงกันแล้วห่วงกันแล้ว บ่กัดกันบ่กัดกัน สิงทอง ห่วงกันแล้ววันห่วงกระดูกกันแล้วพี่น้องเอ้ย
Baby?
หืม
Cheap, cheap Thai whiskey.
อืม
Does it burn?